วุ้นเส้นผัดเจนำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันให้ร้อนใส่เห็ดหอมสไลด์ลงไปผัดตามด้วยเห็ดหูหนูและฟองเต้าหู้แช่น้ำแล้วและดอกไม้จีนผัดให้เข้ากันและสลดใส่กะหล่ำปลีซอยลงไปผัดต่ออาจต้องเติมน้ำมันเพิ่มนิดหน่อยเมื่อทุกอย่างสลดแต่ยังกรอบอยู่ใส่มะเขือเทศหั่นเป็นเสี้ยวลงไปผัดต่อให้ร้อนใส่วุ้นเส้นแช่น้ำแล้วลงไปเติมน้ำนิดหน่อยเพื่อให้มีไอน้ำทำให้เส้นนุ่มโรยด้วยรสเด็ดเห็ดหอมซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยเห็ดหอมผัดต่อให้ร้อนและเข้ากัน เติมน้ำตาลนิดหน่อยแล้วผัดต่อให้ร้อนใส่ใบขึ้นฉ่ายสับลงไปและตลบกระทะจนกระทั่งขึ้นฉ่ายเริ่มสลดแต่ยังกรอบอยู่ตักใส่จานเสิร์ฟกินกับข้าวสวยร้อนๆ